มาที่หนุ่มบิวกิ้นพุฒิพงศ์นะคะที่ก่อนหน้านี้มีดราม่าออกมานะคะว่าซิงเกิลเดี่ยวของเขาไอไม่โอเนี่ยไปคล้ายกับเพลงของหนุ่มๆ CNBLUE ค่ะล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาเคลียร์เรื่องนี้แล้วค่ะ เรียกว่าปล่อยซิงเกิลเดี่ยวออกมาให้ฟังกันรัวๆเลยนะคะสำหรับหนุ่มหล่อเสียงดีบิวกิ้นพุฒิพงศ์ที่ล่าสุดปล่อยเพลงเก็บไว้ตลอดไปที่มากับแนวดนตรีแบบ soul pop สุดเพราะเลยค่ะซึ่งหลังจากที่บิวกิ้นขึ้นโชว์เพลงในงานแถลงข่าวเสร็จก็ได้เคลียร์กระแสข่าวดราม่าครั้งแรกเลยนะคะเกี่ยวกับประเด็นเพลงไอไม่โอที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านั้นดนตรีแล้วก็เมโลดี้บางส่วนเนี่ยไปคล้ายกับเพลง You Are So Fine ของวง CNBLUE ค่ะซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับนะคะว่ารู้สึกไม่สบายใจกับเหตุการณ์นี้แม้บางทำนองจะคล้ายกันแต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้ก๊อปปี้แน่นอนค่ะ
ทางทีมของนาดาวมิวสิกติดต่อไปทางค่ายของทาง CNBLUE เหมือนกันเลยก็คือเหมือนกับว่าจริงๆเราก็ทำจดหมายไปเล่าให้เขาฟังแหละถึงเคสที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็เหมือนกับว่าไปบอกเขาถึงเจตจำนงว่าเอ้ยเราไม่ได้มีเจตนาหรือว่าไม่ได้มี intention ตั้งใจที่จะลอกงานเขาจริงๆเราเหมือนไปแสดงความบริสุทธิ์ใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีนอยนิดนึงเหมือนกันครับพูดตรงๆมันเหมือนเรารู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนเราไม่รู้ด้วยเราเหมือนเราก็ร้อนใจว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรแล้วมันนี่จริงแล้วเปล่าแต่หมายความว่าพอไปคุยกับทางพี่ๆทีมงานเขาก็อธิบาย process การทำงานของเขาให้เราฟังแล้วเราก็ฟังแล้วเราก็ เขาไม่ได้มี ref เป็นเพลงนี้จริงๆแล้วหมายความว่ามันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆพูดตรงๆคือถ้าเกิดว่าเราจะลอกงานใครเราคงไม่ลอกให้มันเหมือนขนาดนี้ให้เขาจับได้
และในงานเปิดตัวเพลงใหม่นะคะบิวกิ้นยังถูกเซอร์ไพรส์วันเกิดอายุครบ 22 ปีด้วยค่ะซึ่งก็ตรงกับวันที่ 8 ตุลาคมนั่นเองค่ะ